โอ้โห แต่1,600นี่ เริ่มห้าวนะฮะตีม้าซ้ายอย่างเดียวเลย
อัดให้คว่ำไปเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มปวด กับหมากรุกวันว่าง EP นี้จะเดือดและสนุกขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับ มาครับ เอ้ยโอ้โห แต่1,600นี่เริ่มห้าวนะฮะตีม้าซ้ายอย่างเดียวเลย เป็นเกมเดิมปะเนี่ยเฮ้ยแต่นี้เราเสียฟรีนะครับ <laughs> เหมือนเขาจะไม่เล่นนะครับยังเสียฟรีอยู่นะฮะยังไม่เสียไม่เสีย อะไรเล่นมาซ้ายต้องระวังเบี้ยฟรีนะฮะ เจอเล่นมาซ้ายเจอมาขวารับ อีกแล้วเหมือนคุ้นๆใน EP แบบนี้เอ้า ผมไปขึ้นเม็ดทำไมครับ แบบเขาเรียกว่าสเต็ปโยกนะฮะโยกแบบ ทำให้เราเสียทีเดินเล่นนะครับเพื่อที่จะย่อนะฮะ อะไร เพื่ออะไร เขาเรียกว่าสเต็ปแบบ ย่อหมัดก่อนเข้าชกนะครับ เอาละครับผมกินตัดออกนอกอีกแล้วครับ แต่มหาโหดครับแล้วก็ยกม้าไปริมกระดานแบบ งงๆคู่ต่อสู้แบบฮะ เข้ามาทำอะไร แล้วก็นี่ปรับเป็นเม็ดทรายฮะ แล้วก็เนี่ยครับเบียร์ตัวเก่งฮะ ต้องบอกว่าเขามีของนะครับมาซ้ายแต้มนี้ หรือเปล่า มาซ้ายเสียที่เดินนะครับชื่อแต้ม คือเราพยายามระเบิดตรงหน้าขุนเขาเข้าไป ในอนาคตเราอาจจะ เล่นแต้มแบบ แต้มมั่วซั่วนะฮะ จังหวะนี้เขาต้องหยุดคิดเลยนะครับคุณอะไรเนี่ย มาดูว่ามาซ้ายผมจะลุ่งหรือเปล่าครับเอาเขากินออกนอกเลยอย่างนี้ผม ใช้โคนกินเบี้ยเข้าไปครับ เขาตัดสินใจถอยครับ ผมได้ใจใหญ่แล้วครับเสริมโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ดูเซ่เขาจะทำอะไรเรา แต่เมื่อกี้มีลุกนะฮะลุกเอาม้าไปแลกกับโคนนะครับพอดีว่าแบบ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวหมากมันไม่สูสีฮะเอาเราไปจับโคนเขาครับ ไปเก่งเสือ เรือจับโคนครับเอาเขาเอาเรือขึ้นมาผูกอย่างนี้เลยผมขู่ที่จะซ้อนเรือเลยครับ จิตใจมันห้าวหาญซะยิ่งนัก ว่าไงครับ ผูกแบบนี้เอาเขาขึ้นมาครับแต่นี้เรากินได้นะหรือเปล่านะ กินเข้ามากินจบเลยนะฮะ ว่าผมซ้อนเรือดีกว่าเดี๋ยวนี้ นั่นแหละครับตัดสินใจซ้อนเรือครับมีไอเดียที่จะไปลุกหน้าขุนเขานะ เขาเอาขุนขึ้นเลยครับทีนี้ผมเอาเรือไปกดม้ามั้งไหนเห็นไหม บอกแล้วเราได้คลองเรือมาเล่นนะครับเราได้คลองเรือมาเล่นแล้ว เอาเขาเรือผูกครับ ถ้าผมตอนนี้คงแต่เรือเอาเรือไปจับเบี้ยก่อนนะ เรือไปจับเบี้ยแล้วก็ เขาว่าดีนะเรือจับเบี้ยเอา เรือจับเบี้ยจริงครับเรือจับเบี้ยแล้วก็น่าจะขู่แบบเอาเรือไปซ้อนหน้า กดต่อขุนเขานะเอาเขาต่อออกเลยนะครับแต้มนี้ อย่าไปต่อนะเอา ไปปล่อยเขาต่ออย่างนี้ครับไม่ดีครับไม่ดี มัน เขาเรียกว่าอะไรกำลังบุกของเรามันจะน้อยลงนะฮะแต่ว่าเหมือนเราจะได้เบี้ยฟรีมาเปล่า เขาถอยคนไล่ก็ได้นะแต้มนี้ เอ้าเขาไปเตะขึ้นมาครับอย่างนี้ก็กินหมดครับ อย่าบอกนะไปเตะโคนครับ กินหมดก็จบครับแต้มนี้ไม่มีอะไรเขาเข้ามาไม่ได้นะ อ่ะไล่เรือไปอีกหนึ่งทีครับ แต้มนี้เราเดินอะไรอ่ะ เรือกดโคนครับ เรือเราจะหนีไม่ได้แล้วนะ เขาก็เอาเบี้ยกินครับแต้มนี้เรามีเอาม้าขึ้นกับเอาโคนขึ้นผมจะเลือกเอาอะไรขึ้นนะ ถ้าเป็นโคนเอาเรือมานะครับมาไปจับเบี้ยนะเอาทีเดินก่อน เขาจะเอาโคนมาต่อได้มั้งถ้าเป็นอย่างนี้ เขามาไปไล่เรือนะครับผมเรือผมนี่เสี่ยงตายเหลือเกินนะ โอ้เรือกดม้าครับ อย่างนี้เรือเขาเข้ามาด้านหลังเราได้นะจับเบี้ยที่ขาดอยู่ได้เปล่า แหม ม้าเราเนี่ยเอ้ยเรือเรานี่น่าไม่น่ารอดนะฮะจังหวะนี้ คือโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวฮะ ยังหาวิธีเอาตัวรอดไปได้ครับแต่จะรอดได้นานเท่าไหร่ต้องมาดูกัน แต่ต้องลุ้นเลยว่าเราจะสามารถแบบ เอาตัวรอดจาก หมากอย่างนี้ยังไงนะครับ บุกก็ไม่ได้นะครับก็คือโคนไอตัวโคนของเรามันขึ้นไม่ได้นะ ถ้าจะขึ้นก็ต้องถอยม้ามาแล้วก็ เอาโคนขึ้นไป นี่ถึงจะเล่นได้ ตอนนี้ผมเหมือนจะ หยิบม้านะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปลงกับอะไรนะ แต่มันจะแตะเบี้ยแตะขึ้นไป เขากินเรากิน กินลุกปั๊บขึ้นโคนได้เปล่า ถอยม้าไหม ถอยม้าดีผมว่า ม้าตัวริมนะม้าตัวริมเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถอยมาสัก ผมไปตัดสินใจถอยอีกตัวหนึ่งแทนฮะเพื่อที่จะได้ ทำเกมบุกครับ คือไอเดียต่อไปเราอาจจะแบบ ทิ่มโคนขึ้นไปได้นะครับทิ่มโคนขึ้นไป เพื่ออะไรทิ่มโคนขึ้นไปเพื่ออะไรไม่รู้นะ ขึ้นไปก่อน เขาก็ตีลุกครับผมใช้เม็ดปิดครับ โอเคผมเห็นไอเดียนะครับมี ส่งโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่งได้นะครับทางเรานะ ก็โอเคครับยังมีพื้นที่ในการได้บุกครับตอนนี้ก็ถอยม้าเข้ามาจับเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนด้วยครับอนาคตอาจจะเอาม้ากินตัด2โคนเบี้ยก็ได้นะ เขาลุกไปก่อนนะครับโอ้ทำลายจุดอ่อนโดยการใช้ม้าเข้ามาแลกกับโคนเลยนะ แต่นี้เราทิ่มเบี้ยเข้าไปได้ครับไล่โคนเข้าไปก่อน โคนเขาต้องขึ้นอย่างเดียวนะ ต้องขึ้นมาต่อนะครับ พอโคนเขาขึ้นมาม้าเข้าขาดนะอย่าลืม น่าสนใจครับแต้มนี้ โอ้เขาปล่อยโคนเลยครับอย่างนี้ก็กินโคนไปแล้วครับ นี่ครับเรือไปจับโคนอีกทีหนึ่งครับสร้างปัญหาให้กับเขาครับ ต้องดูว่าเขาจะเล่นอะไรนะถอยเรือผูกหรือเปล่าแต้มนี้ เป็นว่าได้บุกเฉยเลยนะครับเวลาก็เป็นต่อค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าเขามีแบบเบี้ยสูงนะ แต้มนี้ถ้าเป็นผมผมน่าจะ ย่อเรือขึ้นมาอีก แต่ว่ายก ม้าไป จับเบี้ยเหรอ แบบนี้ผมว่าเขาน่าจะทิ่มโคนขึ้นมาได้นะโคนเข้ามาต่อเราได้นะครับ เดี๋ยวมาจับเบี้ยแต้มนี้ เห็นไหมครับ ทิ่มโคนขึ้นมาต่อครับอย่างนี้สบายๆ และแต้มนี้ผมเดินอะไรอ่ะมีม้าไปลุกก่อนได้นะแต่เหมือนว่าเขาจะ ติดนะฮะเอ้ย ที่ม้าลุกกินเบี้ยก็ได้นะ เพราะอย่างนี้มันขึ้นไม่ได้ครับ เมื่อกี้ต้องมาลุกกินเบี้ยนะผมว่า ผมตัดสินใจพยายามไม่ปักม้าครับโดดม้าไปตีลุกหนึ่งทีครับกะจะแลกม้าออกไปเลย เราเป็นต่อม้าตัวหนึ่งนะผม ไปแลกอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะทำให้กำลังในการ ปิดเกมของเรา น้อยลงนะฮะ เขาขุนขึ้นมาครับผมกินเบี้ยไปก่อนฮะ ลุกกินเบี้ย อ่ะแต้มนี้เขาเอา ทางด้านของม้าครับเข้ามา ผมมี ตัวนี้ลุกได้แล้วก็ตัวหลังลุกได้นะฮะ อย่างนี้เหมือนจะเสียเบี้ยคืนนะ ถอยครับ มาลุกไปก่อนนะแต้มนี้ เราน่าจะมาลุกแล้วก็มีตำแหน่งที่จะได้ลุกกินเรือนะครับผมว่า มาลุกเมื่อกี้น่าจะโอเคกว่า เขาติดเรือเลยครับ นี่เขาได้เบี้ยคู่ขึ้นมาอันตราย เขายกม้าไปไล่เรือเราก่อนครับ ผมตีลูกครับ คุณก็ต้องขยับลงนะ หรือไม่ก็ ขยับซ้ายเฉยๆเขาขยับติดครับผมก็เลยได้ทีเดินในการจับเบี้ยไปหนึ่งตัวครับ เอ้ยจับเม็ดสิขอเม็ดถอยมาไล่นะฮะ ถอยเรือกลับมาครับ โจมตีเบี้ยต่อครับ นี่ตีลุกแรก ม้าครับผม จริงไม่จำเป็นนะครับเมื่อกี้ ไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้นะ แต่ผมอาจจะไม่ชอบความวุ่นวายครับ ก็เลยแลกตัวหมากออกไปก่อน เขาหงายลุกครับผมขึ้นตรงๆเลยเรื่องนี้ น่าจะเอาตัวหมากไปทำเกมครับ กดจับม้าไปหนึ่งตัวครับผมต้องเดินอะไร เรือผูกก็ได้นะ ไม่เป็นต้องถอยนะครับมาตัวนั้น เอาไปถอยครับโอเค ถอยโจมตีเม็ดนะ เอาทีเดินครับเอาทีเดินแต่เขาก็มีลุกได้นะลุกได้ทีนึงแล้วก็ ทิ่มเม็ดขึ้นมาไล่ สวยๆเหมือนกัน เขาต่อเลยครับ จังหวะ วัดใจ ว่ากล้าไล่หรือเปล่า คุณสามารถบีบฉันได้หรือเปล่าผมตอบเลยครับ โอ้โหทำไมใจกล้ามันเบาเนี่ย เขาเม็ดขึ้นมาผมเอาเม็ดขึ้นบ้างครับ บล็อกไว้ก่อนครับโอ้ยอย่างนี้เขา ถอย กลับมากินม้าเราได้เปล่าเนี่ย ไล่ยากนะครับไล่ยากผมว่าไม่น่าไปต่อเรือบ้าจี้เขานะ พอเราไปต่อเรือแล้วแบบหมากมันเข้าถึงยากครับ อย่างนี้คือต้องบนอีกยาวเลย เนี่ยครับผมก็พยายามปรับตำแหน่งฮะ หาทางเอามาต่อจนได้ครับกินเข้าไปครับ เมื่อกี้เสียดายน่าจะไปจับเบี้ยเขานะ เอาลงไปทีนึงครับ เกมตึงเกมตึงเฮ้ยเดินกันไปกับมาอย่างนี้เสมอได้นะเอ็มปวดนะ เอาเสมอนะครับอย่างนี้ อยากครับ ว่าเราต้องขยับขุนนะ เหมือนคิดอะไรไม่ออกครับตรงนั้นก็เลยเดินเดินเดินไป เนี่ยครับคือเขาก็จะพยายามให้เราตัดสองเขาครับ เพราะว่าม้ากับเบี้ยมันไล่ไม่จนนะเผื่อใครยังไม่รู้นะ อย่างนี้เขาเข้ามาได้ครับเกมจบเลยฮะ มันน่าหงุดหงิดจริงๆครับการไล่พวกนี้ จริงรูปนี้มันน่าจะไล่จนนะครับแบบนี้เราเป็นรองเขาด้วยครับถ้าอยู่ในรูปนี้นะ เป็นรองแบบชัดเจน เผลอๆแพ้ด้วย เดี๋ยวลูกกินไม้อีกไหมนี่ เมื่อกี้ โอเคครับชนะเวลาไปได้ครับ เอามาดูธรรมะเพิ่มเติมนะฮะจุดที่ทำให้เขาเป็นรองนะมันเป็นจุดที่ จังหวะที่เขากระโดดม้าลงมาตรงนี้ครับ เนี่ย ทำให้เราได้กินเข้าไปพอเขากินเข้ามาแต้มนี้นะครับเกิดให้เป็นจุดอ่อน คือจะเล่นให้คมจริงๆเลยก็คือแต้มกระโดดม้าเข้าไปลุกครับ แต้มตรงนี้ ถ้าเขาใช้โคนกินเราเอาเรือกินก่อนนะครับเพื่อที่จะโจมตีโคนฟรีของเขาแล้วก็มีม้าโจมตีโคนตัวนี้ด้วยนะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับมันเป็นการจับ2อัน ถ้าเขาแก้ด้วยการเอาโคนขึ้นมาโจมตีเรือนะครับทำให้ถ้าเราขยับเรือหนีเนี่ยไอตัวโคนเขาจะได้ถอยได้หรือว่าเอาขุนขึ้นมาผูกได้นะครับ เราจะเล่นโดยการใช้ม้าตีลุกนะครับเขาไม่มีทางขึ้นมาได้นะครับ เขาต้องหลงเท่านั้นนะเดี๋ยวเราก็จะเอาเรือกินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา ถ้าเขาขึ้นเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เอาเรือกินลุกนะครับ ถึงเขาจะกินม้าได้แต่ว่าเราก็จะได้กินโคนนะครับใน ตรงนี้ก็จะทำให้เราเป็นต่อนะครับเป็นต่อโคนกับเม็ดเลยนะครับเอาเป็นต่อโคนตัวหนึ่งนะครับกับ เบี้ยอีกตัวหนึ่ง นะ ซึ่งน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับในตรงนี้นะ นี่คือจุดที่น่าสนใจนะครับอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ขอย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะครับ เบี้ยแล้วก็โคน เนี่ยครับ ในจุดนี้ถ้าสมมติว่าเขาใช้ ตรงแรกตรงนี้เนาะ เขามาลุกมาตรงนี้คือเป็นแต้มที่ผิดแล้วนะครับในเกมจริงคือผมไปทิมเบี้ยโจมตีโคนนะฮะเห็นว่าโคนเขาขาดอยู่เผื่อแบบโคนเขากินหรืออะไรเงี้ยม้าเขาจะเป็น ม้าเขาจะขาดได้นะครับ ผมก็เลยเล่นตรงนี้นะครับในเกมจริงคือเขาเดินโคนขึ้นมานะ ก็เดินโคนขึ้นมาผมก็กิน เขาเม็ดกินผมใช้ เรือเข้ามาจับโคนนะครับทำให้เขาต้อง ถอยเรือมาผูกนะผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องถอยเรือมาผูกในแต้มนี้ผมยก มาขึ้นไปนะครับโจมตีเบี้ยเขาเอาโคนมาต่อเลย แต่ที่ผมสามารถกินเข้าไปได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถอยกลับมาจับเม็ดนะครับคือเรากินเข้าไปเลย ถ้าสมมุติเขาใช้เรือกินม้าเราเราก็ใช้ม้าโดดลูกคาดกินเรือเขานะครับแบบนี้ก็ ชนะนะครับชนะชัดเจนเนี่ยก็โดดลุกเข้าไป พอเขาหลบอะไรเงี้ยเราก็กิน เผลอๆอาจจะกลับมากินเบี้ยหรือก็ได้หรือว่าอาจจะถอย หนีชิ่งลงมาตามตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อแบบเอาไปต่อม้ากันนะครับเราก็จะเป็นต่อเรือลำหนึ่งแบบ เต็มๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็น่าจะชนะได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าในรูปเกมนี้ผมชนะเวลาเนาะในช่วง ท้าย ช่วงเลทเกมนะครับผมไปเดินพลาดอะไรเยอะก็ตรงนั้นอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับอาจจะเห็น ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ครับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ